สวัสดีค่ะ ขออนุญาตเรียกพี่ตุ้ยตามความคุ้นเคยแล้วกัน <laughs> แล้วก็คุณแม่น้อยนะคะ
ได้เลยครับ
อ่ะ น่าอิจฉามาก เพราะว่าคุณแม่นี่มีลูกชายที่ทั้งเก่ง หน้าตาก็ดีนะคะ
อันนั้นความจริงต้องพูดก่อนครับ
แล้วก็ <laughs> แล้วก็น่าอิจฉาพี่ตุ้ยเหมือนกันที่คุณแม่ก็น่ารักเหมือนกันนะ
ครับ
คะเดี๋ยวถามพี่ตุ้ยก่อนเลย ตอนนี้พี่ตุ้ยมีผลงานอะไรบ้างคะ
อ๋อตอนนี้ก็ถ่ายละครอยู่ครับก็มีผู้ใหญ่ดีนำมาถ่ายเสร็จไปแล้วเรื่องหนึ่งแล้วก็กำลังจะมีอีกเรื่องหนึ่งจงกลกิ่งเทียนครับก็เจอผมได้ทางช่อง3ครับแล้วก็จะมีซิงเกิล เร็วๆนี้ซึ่งลิงก์กับเนี่ยแหละครับทริปนี้เลยฮะสิงหาพาแม่เที่ยวเลยฮะอารมณ์นี้ก็จะมีเพลงที่ลิงก์เกี่ยวกับแม่เพลงหนึ่งซิงเกิลใหม่ครับ
อืมค่ะ แล้วคุณแม่คะเป็นยังไงบ้าง พี่ตุ้ยนี่โอ้โหฮิตฮอตตลอดกาลขนาดนี้คุณแม่รู้สึกยังไงบ้าง
เหรอครับ
อ้าวแน่นอนค่ะ เป็นพระเอกดัง ค่ะ
ก็คงเกี่ยวกับมีคนเมตตาเขาทั้งทรูทั้งสื่อทั้งแฟนคลับตุ้ยด้วยจ้ะที่ว่าเมตตาตุ้ยมาตลอดและคงตลอดไปมั้งนะแม่แม่พี่พี่ป้าป้าแม่น้อย ขอบคุณจริงๆจ้ะทั้งพี่พี่ป้าน้าอา
ไม่ทันไรก็หยอดไว้ก่อนแล้วนะฮะ
ค่ะ พี่ตุ้ยนี่ก็เราก็จะเห็นว่าทำงานเยอะเหลือเกินนะคะ ออกทีวีร้องเพลงตลอด คุณแม่มีเวลากับพี่ตุ้ยเนี่ยน้อยลงไปบ้างไหมคะตั้งแต่พี่ตุ้ยเข้าวงการนะคะ
ก็ตั้งแต่ AF มาแล้วอาจารย์ตั้งแต่เข้า AF แต่นี้ก็มีโอกาสได้เจอกันตอนเช้าหรือไม่ก็ อาจจะเป็นตอนกลางคืนเพราะแม่น้อยส่วนมากจะรอค่ะนะคะแต่ถ้าถ่ายละครตีหนึ่งเที่ยงคืนก็ไม่ไหวเหมือนกัน ก็เจอกันตอนเช้า
ก็คือเวลาที่อยู่ด้วยกันแทนที่จะได้อยู่ด้วยกันทั้งวันก็ลดน้อยลงเนาะเพราะว่าต้องทำงาน
ก็คือรักลูกแต่ก็รักตัวเองด้วยก็จะนอนก่อนนะฮะ
เป็นฟองก็นอนค่ะคุณแม่ <laughs> ก็ยังไงก็ได้เจอกันตอนเช้าอยู่ดี
ครับผมใช่ใช่ครับ
พี่ตุ้ยค่ะ
ครับ
วันแม่ที่ผ่านๆมาปีที่ผ่านๆมานะคะพี่ตุ้ยเคยให้อะไรคุณแม่เป็นของขวัญบ้าง
สำหรับตัวผมเองนะครับก็จะเป็นอะไรที่ให้อยู่เป็นประจำอยู่แล้วด้วย แรงกำลังที่เราเริ่มมีมากขึ้นที่สามารถจะดูแลเขาได้ด้วยอายุ 26 ปีแต่สามารถทำอะไรได้ขนาดนี้แล้วเราก็จะทำทุกวันไม่ได้ทำเฉพาะเจาะจงว่าเป็นวันแม่วันเกิดหรือวันอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบว่าอย่างล่าสุดก็เป็นวันเกิดของผมเองซึ่งแบบว่าผมก็จะ ด้วยความที่แม่เขาจะ ชอบในสิ่งแบบว่า เหลืองอลามโน่นนั่นโน่นนี่นะฮะ ก็จะ สนองนีดของเขานะเขาอยากได้ผมก็จะพาไปนะฮะจนตอนนี้ก็คือ ดีโจรขโมยไม่ขึ้นบ้านนะฮะเพราะว่าเต็มไปหมดเลยซึ่งแบบเขาชอบอะไรผมก็จะพยายามสรรหาให้ก็วันเกิดก็ซื้อทองให้เขาเป็นของขวัญซึ่งแบบธรรมดาวันเกิดเราจะรับจากเขาอะไรเงี้ยเราก็จะให้เขาอะไรเงี้ย ครับ
ก็แต่ว่าปีนี้ที่ งานวันแม่นะคะที่จะถึงเดือนหน้าเนี่ยพี่ตุ้ยจะได้พาคุณแม่ไปเที่ยวถึงนอร์เวย์พี่ตุ้ยตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกยังไงบ้างคะ
เป็นโอกาสดีมากครับเพราะว่า ด้วยเวลาและ โอกาสของเราเองอ่ะเราคงไม่มีโอกาสได้พาแม่พาพ่อไปอยู่แล้วอะไรเงี้ยซึ่งแบบว่าวันหนึ่งมีโอกาสดีๆอย่างนี้ซึ่งก็ต้องขอขอบคุณทางผู้ใหญ่ทั้งฝั่งทรูแล้วก็ฝั่งการบินไทยครับที่มอบโอกาสดีให้ตุ้ยแล้วก็แม่นะฮะเพราะว่าไปถึงสุดขอบโลกซะขนาดนี้นะฮะแต่งงเวลากันหน่อยฮะเที่ยงคืนพระอาทิตย์ยังไม่ตกเลยฮะก็เดี๋ยวก็ต้องไปดูกันตรงตื่นเต้นตรงนี้แหละนะครับ
แล้วคุณแม่ล่ะคะรู้สึกยังไงบ้างได้ไปต่างประเทศนอร์เวย์เลยไกลมาก
โอ้ถ้าให้เสียตังค์เองคงไม่ไปอะ
แม่อย่าเอาความจริงมาพูดสิ เพราะว่า
อยู่คนเดียวก็แค่เท่านี้ค่ะอยู่กับบ้านก็คงจะพอแล้วแต่ทีนี้งานนี้มันนี่ไงคะถึงบอกว่ากราบขอบพระคุณทางทรูแล้วก็ ในหลายๆอย่างค่ะและต้องบารมีแฟนคลับที่เมตตาตุ้ยลูกเราด้วยค่ะ
คือเรื่องของเรื่องพอทริปนี้เกิดมาเขาโทรกริ้งมาปุ๊บแม่เขาออกตัวล้อฟรีเลยว่าถ้าเกิดเสียตังค์เองฉันไม่ไปนะ เขารีบบอกออฟฟรีเลยก็ต้องขอขอบคุณทรูด้วยครับที่ออกค่าตั๋วให้แม่ผมนะขอบคุณมากครับ
กราบขอบพระคุณจริงๆค่ะแล้วก็แฟนคลับตุ้ยด้วยจ้ะรู้สึกเมตตาตุ้ยแน่นเหนียวมากพี่ๆป้าๆแม่ๆค่ะคืออยู่ยงคงกระพันกันมาก
อายุยืนครับอายุยืน
แล้วพี่ตุ้ยอะคะมีแพลนว่าถ้าไปถึงที่นู่นเนี่ยจะทำอะไรบ้าง
อารมณ์นี้คงจะขาดไม่ได้กับกล้องครับกล้องถ่ายรูปเป็นสิ่งที่จะเก็บความทรงจำได้ดีที่สุดนะฮะแล้วก็
อ๋อ ค่ะ
อย่างก่อนหน้านี้ก็คือได้เคยพาแม่ไปไม่ว่าจะฮ่องกงหรือเนปาลที่ทำให้เราได้มีความทรงจำดีๆเกิดขึ้นก็น่าจะเป็นเก็บภาพสวยๆกลับมาฝากคนที่ไม่ได้ไปแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ก็คือทุกทริปที่จัดขึ้นทางการบินไทยจัดขึ้นถ้าพี่ตุ้ยไปก็คือพาคุณแม่ไปตลอดเลยใช่ไหม
ครับ ก็ต่อไปนี้ก็น่าจะเกือบทุกทริปครับแต่พอดีทริปนี้คุณพ่อไม่สะดวกครับผมก็เลยไม่ได้ไปนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะสุดท้ายนะคะให้พี่ตุ้ยนี่ชวนใครหลายๆคนนะคะที่ยังไม่ได้จับจองที่นั่งไปทริปครั้งนี้หน่อยค่ะ
ครับผมก็ไม่ต้องเป็นแฟนคลับก็ได้นะฮะถ้าอยากจะสนุกสนานกันนะฮะกับทริปในครั้งนี้ฮะซึ่งว่าผมว่ามันน่าจะมีอะไรมากกว่าคำว่านอร์เวย์นะครับผมว่าต้องมีอะไรที่เราได้เห็นกันเยอะแยะสวยงามมากมายก็ไปสนุกกันดีกว่านะฮะ
ค่ะแล้วก็ต้องขอขอบคุณคุณแม่น้อยล่าทามากๆนะคะแล้วก็พี่ตุ้ยเกียรติกมลล่าทาค่ะ
เรียกเต็มยศเชียว
<laughs> แต่ว่าเดี๋ยวเชิญคุณแม่นะคะทางด้านล่างก่อนส่วนพี่ตุ้ยนะคะเดี๋ยวเชิญทางด้านหน้านะคะเพราะว่าเรายังมีแขกรับเชิญนะคะอีก4ท่านค่ะมาร่วมงานนะคะเป็นพี่บอยพิษณุ AF2 นะคะน้องติ๋ง AF4 น้องปั๊มแล้วก็พี่กี AF5 นะคะเชิญทางด้านหน้าเลยนะคะ ว่า